รู้สึกแย่
ช้ำใจรู้สึกแย่ฮะ และคนคนนี้เนี่ยก็มีภาพวงจรปิดนะครับ ไปขโมยจักรยานฮะ จากจุดนี้นะห่างไปประมาณกิโลเศษๆฮะ นี่ไปขโมยจักรยานแล้วก็ถีบออกไปเลย
อืม
นะฮะและคนคนเดียวกันท่านผู้ชม มันมีข้อมูลนะจากชุดสืบของจังหวัดเชียงรายว่าไม่ใช่คนไทย เป็นผู้หญิงสัญชาติพม่าวัยประมาณ 30 ปี ก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยแล้วเอาของไปขายที่ตลาดในจังหวัดเชียงรายบ่อยฮะ โดนจับบ่อยแล้วทำยังไง พอจับปุ๊บก็ผลักดันส่งกลับพม่า
อืม
5 รอบ
ห้ารอบแล้วก็ยังกลับเข้ามาได้อีก
เขาก็กลับเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ
อ๋อ
นะเชียงรายเนี่ยมันก็จะมีบางจุดที่เดินเข้ามาได้เลย
ครับ
นะไม่ใช่ด่านใหญ่ๆ
อืม
กลับเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ5 รอบฮะ ท่านผู้ชมแล้วก็ก่อเหตุซ้ำไปซ้ำมาท่านผู้ชม คือคนเชียงรายเขาเริ่มเอือม
อืม
แล้วก็เริ่มคิดว่าโหมันจะก่อเหตุโหดขึ้นไหมขโมยของเอาไปขายคราวนี้ตีปลาแล้ว
ครับ
นะมันจะทำที่มันเลวร้ายขึ้นกว่านี้ไหมนะฮะแล้วก็ทางผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจนะแล้วสุดท้ายจะวนกลับไปเหมือนเดิมไหมผลักดันกลับประเทศกลับมารอบที่6จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อย่าเลย
อ๋อ
ในกรณีนี้นะฮะในกรณีนี้ล่าสุดนะผู้เสียหายนะฮะสามารถแจ้งความฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีพรบทารุณกรรมสัตว์อันนี้เช็คแล้วนะครอบคลุมสัตว์น้ำนะที่คุณเลี้ยงจำคุกไม่เกิน2 ปีบุกรุกเคหสถานจำคุกไม่เกิน1 ปีฮะคือถ้าเอาโทษเหล่านี้เนี่ยเป็นโทษหนักๆเอาผิดหญิงคนนี้ได้อย่าแค่เอาแค่ผลักดันกลับฮะ
ครับ
ต้องเอาโทษให้สาสมเอาโทษให้เข็ดหลาบไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะกลับมารอบที่6
อืม
7 8 9 10หรือเปล่า
สงสารปลา
โอ้ถ้าดูอ้าวคุณผู้ชมครับพาไปดูต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์อันนี้เป็นเรื่องของเด็กเนาะ
ใช่ เด็กนักเรียน